สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์คุณครูเออีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์ที่แล้วเราก็จบไปแล้วในบทที่สอง สัปดาห์นี้จะมาเริ่มขึ้นบทที่สามค่ะ บทที่สามเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคูณและการหาร แน่นอนว่าเราจะเริ่มที่การคูณก่อน สำหรับการคูณจะเป็นยังไงบ้าง ให้เด็กๆตั้งใจชมคลิปให้ดีนะคะ ให้ฟังให้จบก่อนนะคะถึงทำนักเรียนถึงจะเข้าใจแล้วก็สามารถทำได้ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน ครั้งนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกแล้วค่ะกับคณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราจะมาขึ้นบทที่สามกันแล้วนะคะ ไปดูกันสิคะบทที่สามของเราเป็นเรื่องอะไรเอ่ย บทที่สามของเรานะคะจะเป็นการคูณและการหารจำนวนนับแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องแรกของเราเราก็จะมาคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนที่มากกว่าสี่หลักนะคะลองมาดูรูปของครูนะคะ ดูสิคะ แมวตัวนี้มีปลาค่ะ มีปลาอยู่สองจานนะคะ สองจานเป็นกลุ่ม ในแต่ละจานนะคะ มีปลาอยู่สามตัวค่ะ สามตัวเป็นสมาชิกของกลุ่มนะคะ เราสามารถที่จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า สามบวกสามปลาจานที่หนึ่งมีสามตัว อีกจานหนึ่งก็มีสามตัว นำมารวมกันนะคะ เรียกว่าเป็นการบวกครั้งละเท่าๆกันค่ะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่า สองคูณสามเท่ากับหกนะคะ สองคือจำนวนกลุ่มมีปลาอยู่สองจานนะคะ สองเป็นจำนวนกลุ่มค่ะ แต่ละจานมีปลาสามตัว สามเป็นจำนวนสมาชิกในกลุ่มนะคะ ลองมาดูอันนี้สิคะ น้องแมวค่ะ มีปลาอยู่สามจาน แต่ละจานมีปลาสองตัวนะคะ สามจานเป็นจำนวนกลุ่ม จานละสองตัว เป็นจำนวนสมาชิกในกลุ่มค่ะ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า สองบวกสองบวกสองเท่ากับหกนะคะ แต่ถ้าเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ในรูปของการคูณนะคะ จะได้ว่า สามคูณสองเท่ากับหก เราจะเขียนจำนวนกลุ่มไว้ด้านหน้า และจำนวนสมาชิกในกลุ่มไว้เป็นตัวคูณในด้านหลังนะคะ ต่อไป ลองไปดูรูปนี้กันสิคะ รูปแรกนะคะมีจุด อยู่สามแถวสามกลุ่มแถวละสองจุดมีทั้งหมดหกจุดค่ะแต่ในรูปจุดสีแดงนะคะมีอยู่สองแถวแถวละสามจุดก็มีหกจุดเช่นกันนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณไม่เหมือนกันค่ะสามคูณสอง มีทั้งหมดหกจุดนะคะ แต่ฝั่งสีแดงค่ะสองคูณสาม มีทั้งหมดหกจุดนะคะนักเรียนจะต้องรู้จักแบ่งแยก จำนวนสมาชิกและก็จำนวนกลุ่มให้ได้นะคะ จะเห็นได้ว่าสามคูณสองเท่ากับสองคูณสามนั่นเองนะคะต่อไปลองไปดูตัวอย่างการตั้งคูณแบบนี้บ้างนะคะ เราเขียนกลุ่มคูณสมาชิกนะคะจากโจทย์ข้อนี้นะคะหมายความว่ามีของอยู่สามกองด้วยกันค่ะแต่ละกองมี สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ชิ้น เราเขียนสมาชิกไว้ด้านบนและเขียนจำนวนกลุ่มไว้ด้านล่าง สามคูณสองเท่ากับหก สามคูณหนึ่งในหลักสิบได้สามสิบเขียนสามไว้ในหลักสิบ สามคูณสามในหลักร้อยได้เก้าร้อยเขียนเก้าไว้ในหลักร้อย สามคูณหนึ่งในหลักพันได้สามพันเขียนสามในหลักพัน และสามไปคูณกับสี่หมื่นได้สิบสองหมื่น จึงได้คำตอบว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบหก ข้อต่อไปเราลองมาหาผลคูณจำนวนนี้กันดูนะคะ เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยสิบสี่ คูณกับแปดค่ะ จากเมื่อตอนต้นนะคะเราเคยรู้กันไปแล้วว่า ตัว จำนวนกลุ่มนะคะกับจำนวนสมาชิกสามารถสลับที่กันได้เหมือนที่สองคูณสามเท่ากับหกและสามคูณสองเท่ากับหกนั่นเองนะคะไปดูกันค่ะแปดคูณสี่เท่ากับสิบสอง สามสิบสอง ใส่สองไว้ในหลักหน่วยทดสามไว้ในหลักสิบ แปดคูณหนึ่งในหลักสิบเป็นแปด บวกกับตัวทดอีกสามเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งไว้ในหลักสิบและใส่อีกหนึ่งสิบทดไว้ในหลักร้อยนะคะ แปดคูณหก สี่สิบแปด ทดอีกหนึ่งเป็นสี่สิบเก้าใส่เก้าไว้ในหลักร้อยและนำสี่ไปทดในหลักถัดไป แปด ไปคูณกับสองในหลักพัน แปดคูณสองเป็นสิบหกรวมกับตัวทดอีกสี่เป็นยี่สิบ ใส่ศูนย์ไว้ในหลักพันและทดสองไปยังหลักถัดไป แปดคูณเจ็ดที่อยู่ในหลักหมื่น แปดคูณเจ็ดเป็นห้าสิบหกรวมกับตัวทดอีกสองเป็นห้าสิบแปดนะคะ จึงได้คำตอบว่า ห้าแสนแปดหมื่นเก้าร้อยสิบสอง ค่ะ เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยสิบสี่ คูณกับแปดเท่ากับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าร้อยสิบสอง ค่ะ ต่อไปเราลองมาหาผลคูณกันดูนะคะ เด็กๆมีกระดาษกับดินสอไหมคะ ถ้ายังไม่มีนะคะ สามารถหยุดคลิปของครูไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราลองมาหาผลคูณพร้อมๆกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ จาก เก้า คูณ แปดพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ เราจะเขียน แปดพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นสมาชิกในกลุ่มนะคะ ไว้เป็นตัวบนนะคะ และเขียน เก้า ซึ่งเป็นกลุ่มไว้ที่ตัวล่างนะคะ เราก็ไปคูณกันเลยค่ะ เก้า คูณ หนึ่ง ในหลักหน่วยได้ เก้า เก้า คูณ หก ในหลักสิบได้ ห้าสิบสี่ ค่ะ ใส่ สี่ ไว้ในหลักสิบ ทด ห้า ไปยังหลักถัดไป เก้า คูณ ห้า เท่ากับ สี่สิบห้า รวมกับตัวทดอีก ห้า เป็น ห้าสิบ ใส่ ศูนย์ ไว้ในหลักร้อย และทด ห้า ไปยังหลักถัดไป เก้า คูณ แปด ในหลักพัน เก้า คูณ แปด เป็น เจ็ดสิบสอง ทด ห้า เป็น เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ จึงได้คำตอบว่า เก้า คูณ แปดพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เท่ากับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่สิบเก้า ลองไปดูโจทย์ในข้อต่อไปกันค่ะ โจทย์ข้อนี้เป็นยังไงเอ่ย ลองไปดูสิคะ สองหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบห้า คูณกับ สาม เท่ากับจำนวนใด นั่นหมายความว่าเรามีของอยู่ทั้งหมดนะคะ สองหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบห้า กองค่ะ แต่ละกองมีของอยู่ สาม ชิ้นนะคะ เพื่อให้สะดวกในการคูณ ครูจึงขอสลับที่จำนวนกลุ่มกับจำนวนสมาชิกในกลุ่มนะคะ เราจึงเขียน สองหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ไว้ด้านบน คูณ สาม ไว้ด้านล่างค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ สาม คูณ ห้า ในหลักหน่วยได้ สิบห้า ใส่ ห้า ทด หนึ่ง ไว้ในหลักถัดไป สาม คูณ สี่ เท่ากับ สิบส อง รวมกับตัวทดอีกหนึ่งเป็น สิบสาม ใส่สามไว้ในหลักสิบและทดหนึ่งไปยังหลักถัดไป สามคูณสองในหลักร้อย ได้หกรวมกับตัวทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ดร้อยใส่เจ็ดไว้ในหลักร้อย สามคูณสี่ในหลักพัน ได้สิบสองพันใส่สองไว้ในหลักพันและทดหนึ่งไปยังหลักถัดไป สามคูณสองในหลักหมื่นได้หกหมื่นรวมกับตัวทดอีกหนึ่งหมื่นจึงเป็นเจ็ดหมื่น ดังนั้นจึงได้คำตอบว่า สองหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบห้า คูณสาม เท่ากับ เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนลองเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะและทำแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง หน้า สี่สิบห้า กับ สี่สิบหก นะคะและสามารถดาวน์โหลดไฟล์เฉลยนะคะได้นะคะ ต่อไปเรามาดูสรุปบทเรียนในวันนี้กันค่ะ การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนที่มากกว่าสี่หลักนะคะทำได้โดยนำจำนวนหนึ่งหลักนะคะคูณเข้ากับหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะคะตามลำดับค่ะถ้าผลคูณในหลักใดครบสิบหรือมากกว่าสิบให้ทดจำนวนครบสิบไปรวมกับผลคูณในหลักถัดไปทางซ้ายค่ะ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณคลิปดีๆจากสสวท ครูหวังว่านักเรียนคงจะตั้งใจรับชมคลิปจนจบ หากไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูอีกรอบได้ หรือสอบถามครูโดยตรงได้เลยค่ะ ทบทวนงานวันนี้นะคะ เราจะทำในแบบฝึกหัด คณิตศาสตร์ เปิดมาแบบฝึกหัด สามจุดสอง ในหน้า สี่สิบห้า ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่า จะมีโจทย์แล้วก็ให้ทำนะคะ ให้เด็กๆเขียนลงในช่องในตาราง ส่วนตรงนี้ ไม่ต้องทำค่ะ ความสมเหตุสมผล หรือถ้าใครอยากทำก็ทำได้ แต่ครูจะเน้นให้ทำตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะคะ อีกหน้าหนึ่งจะเป็นข้อสี่ ข้อห้า แล้วก็ข้อ ด้านล่าง อ่ะ ให้ลองทำดูนะคะ ส่วนตรงเนี้ยพิจารณาความสมเหตุสมผล ครูไม่เน้นค่ะ แต่จะเน้นการคูณให้คูณให้ถูกนะคะ ในวงกลมคืองานที่ต้องทำค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ข้อสองใหญ่นะคะ เวลานักเรียนคูณหากมีตัวทดอย่าลืมบวกตัวทดด้วยนะคะ เสร็จงานก็เขียนชื่อก่อนส่งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ